ค่ะ
ครับ
ซึ่งเป็นการแสดงนะคะ cover dance จากหนองฉางวิทยานะคะ น้องๆก็ทำการฝึกซ้อมซึ่งจริงๆเนี่ยในภารกิจของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ก็จะมีกิจกรรมต่างๆให้น้องๆได้ร่วมสนุกกันในหลายมิติอยู่แล้วนะคะ
ครับ
ซึ่งหลักๆเลยค่ะนั่นก็คืออยากให้น้องๆเนี่ยนะคะได้ห่างไกลจากสิ่งเร้าต่างๆแล้วก็นำมาสู่เรื่องของการทำกิจกรรมในเชิงสร้างสรรค์ไม่ว่าจะเป็นกีฬาหรือว่าอย่าง
ใช่
cover dance เองก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมเป็นการอดิเรกนะอ่าเป็นการแสดงนะคะที่สามารถที่จะสร้างเสริมทักษะให้กับน้องๆในหลายมิติซึ่งเป็นสิ่งที่ร่วมแรงร่วมใจทำกันมาอย่างต่อเนื่องนะคะ
การแสดง
รวมทั้งในเรื่องของการกีฬาที่ความสำคัญเลยก็คือต้องรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะคะ
ใช่ใช่
เราสังเกตว่าน้องๆจริงๆในทัวร์นาเมนต์นี้นะคะคุณผู้ชมในการแข่งขันในรอบคัดเลือกแต่ละภูมิภาคก็จะมีการมอบรางวัลมารยาทยอดเยี่ยมด้วยนะคะอ่าก็จะดูว่าทีมไหนฟาวน้อยที่สุดแต่จริงๆคุณผู้ชมคะต้องพูดแทนน้องๆเลยค่ะว่ายุ้ยกับณติงเนี่ยเรามีบรรยากาศมาคลุกคลีเห็นเกมเห็นพัฒนาการของน้องๆตั้งแต่ในรอบรองชนะเลิศนะคะไม่มีจังหวะเข้าปะทะกันแรงๆเลยนะคะ
ไม่มีการเจตนาที่จะทำร้ายคู่ต่อสู้
อ่า ค่ะ
นะครับ การเข้าบอลหรือการที่จะเข้าไปเนี่ยห้าสิบห้าสิบเนี่ย
ใช่ค่ะ
ก็ก็เป็นเรื่องของเกมนะครับแต่ว่า
อืม
เจตนาในการเล่นเนี่ยถ้าถ้าเราจะดูออกนะครับว่า
ค่ะ
แล้วก็นักกีฬาไม่ได้บาดเจ็บมาก วันนี้ที่บาดเจ็บจริงๆต้องส่งโรงพยาบาลเนี่ย ก็คือเป็นลม
อ่าเป็นในกรณีเป็นลมเพราะว่าเพราะว่าแบบว่าทุ่มเทมากในเรื่องของการแข่งขันนะคะคุณผู้ชม
ใช่ ครับ เป็นลมแล้วก็น่าจะเข้ามาแข่งขันรอบชิงชนะเลิศได้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะซึ่งจริงๆหนึ่งช่องทางในการพูดคุยกับเรานะคะคุณผู้ชมสามารถแอดไลน์มาที่ แอทไทย พี บี เอส นะคะแล้วก็ส่งข้อความในการให้กำลังใจกับน้องๆได้เลยซึ่งการส่งข้อความตรงนี้เนี่ยไม่ได้มีในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะ
อ่า บางคนบอกว่า เอ๊ะ มีค่าใช้จ่ายในการส่งอ่ะฟรีนะฮะ ฟรี
ค่ะ
นอกจากท่านส่งมาแล้วเนี่ย ท่านอาจจะโชคดีได้รับของรางวัลจากไทย พี บี เอส ของเรารายการของเรานะครับ
อืมใช่ค่ะ
วันนี้เราแจกกระเป๋านะครับเป็นกระเป๋าเป้นะฮะ
ถูกต้อง ค่ะ
อืม
วันนี้มีแจกกระเป๋าสำหรับคุณผู้ชมที่ท่านไหนรับชมผ่านทางหน้าจอฝาก่อีกหนึ่งช่องทางด้วยนะคะมาที่
ใช
Facebook Live Thai พี บี เอส ค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็พูดคุยกับเรามาได้เลยนะคะ
ครับ เล่นได้ไหมฮะ กระเป๋าอารักษ์
เอ้ยทำกระเป๋าเป้เหรอคะ
ฮะ
อ่าคุณเป้ก็เป็นหนึ่งในพิธีกรเราเหมือนกันนะคะ
คุณเป้อารักษ์ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่แดงทางไทย
อืม
พี บี เอส นะคะแล้วก็มีละครครูมะอ่า
โอ้
มีละครครูไม้ได้ติดตามกันด้วยนะคะแต่ว่าตอนนี้พูดถึงการแสดงของน้องๆเนี่ยนะคะกว่าจะได้มาจริงๆเราแอบเห็นเบื้องหลังในเรื่องของการฝึกซ้อมน้องๆแล้วก็ในการที่น้องๆเนี่ยแสดงก็คือจะถอดหน้ากากเฉพาะเวลาแสดง cover dance เท่านั้นนะคะ
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยน้องๆก็ต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็มีเรื่องของการตรวจ เอ ที เค ด้วยให้เป็นไปตามมาตรการนะคะ
เมื่อกี้ตอนซ้อมยังใส่หน้ากากเลย
ใช่ค่ะตอนซ้อมน้องๆใส่หน้ากากนะคะถอดหน้ากากเฉพาะในช่วงของ
ก่อนแสดง
การแสดงเท่านั้นนะคะ แล้วก็วันนี้นอกจากสนามนี้สนามแรกที่เราจะเจอกันฝากคุณผู้ชมเอาไว้ด้วยค่ะในทุกๆสัปดาห์วันอาทิตย์ สิบสี่นาฬิกาห้านาทีถึง สิบหกนาฬิกานะคะติดตามทัวร์นาเมนต์ เอส วี เอ็น Futsal Noel Cup Inspired by Thai พี บี เอส กันได้นี่คือสัปดาห์แรกเราจะเจอกันจากนี้ไปทุกวันอาทิตย์นะคะอีกสี่อีกห้าสัปดาห์ด้วยกันนะคะก็จะมีอาทิตย์ที่หกมีนาคมที่จังหวัดอุดรธานี สิบสาม มีนาคมที่จังหวัดตรังนะคะ ยี่สิบและยี่สิบเจ็ด มีนาคมค่ะที่มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพและชิงแชมป์ประเทศไทยในวันที่สามเมษายนที่อาคารนิมิบุตรสนามกีฬาแห่งชาตินั่นเองค่ะอย่างที่เรียนคุณผู้ชมก็คือแชมป์และรองแชมป์ในรอบคัดเลือกภูมิภาค
อืม
ได้ตั๋วกันไปก่อนเลยนะคะรวมสิบทีมด้วยกัน
ตอนนี้เราได้แล้ว